ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Podcast ของคนติดเล่า ที่จะมีเรื่องเล่าที่มีเรื่องราวอยู่ในเรื่องเล่าเหล่านั้นมาเล่าสู่กันฟังครับ วันนี้อยู่กับผมปิงปองนะครับ พบกันเป็นประจำนะครับที่หน้า Facebook Fanpage ของคนติดเล่า และก็ YouTube Channel ของคนติดเล่านะครับ ร่วมสนับสนุนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่หน้า YouTube Channel ก็ได้นะครับ วันนี้ครับคุณผู้ฟังครับ วันนี้ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งซึ่งอยากเอามาเล่า ให้คุณผู้ฟังได้ได้ฟังกันนะครับ เป็นเรื่องเล่าที่อยู่ในแวดวงที่เรารู้เรื่องนี้กันมานับร้อยปีแล้วทีเดียวนะครับ ผมกำลังพูดถึงบทประพันธ์ชิ้นหนึ่งมีชื่อว่า Anna and the King of Siam พูดถึงตรงนี้ผมเข้าใจว่าหลายๆท่านอาจจะ พอนึกกันออก ถ้าใครนึกไม่ออกหรือไม่เคยได้ยินเลยนะครับ Anna and the King of Siam นะเป็นที่มาของของละครเวทีภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะครับที่มีชื่อเดียวกันว่า Anna and the King มาจากบทประพันธ์ชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นหนังสือชื่อเรื่องว่า Anna and the King of Siam ทีนี้ที่มาที่ไปของเรื่องนี้เป็นยังไงเนี่ย ผมก็ต้องขอเท้าความนิดหนึ่งนะครับว่า Anna and the King of Siam เนี่ยนับเป็นบทประพันธ์ที่เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุด เรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ของชาติไทยเลยนะครับ อาจจะวงเล็บไว้หน่อยว่าชาติสยามด้วยนะครับตั้งแต่ก่อนที่เราจะเรียกชื่อประเทศเราว่าประเทศไทยซะอีกนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินเสียงวิจารณ์เหล่านั้นกันมาบ้างครับมากบ้างน้อยบ้าง ที่ว่าด้วยความผิดเพี้ยนและก็บิดเบือนไปจากข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่เราคนไทยทุกคนเข้าใจไปมากทีเดียวนะครับ และลงท้ายด้วยการไม่พูดถึงมันอีก ด้วยความรู้สึกว่ามันไม่น่าพูดถึงครับจนอาจเป็นเหตุให้คนรุ่นต่อๆมา ไม่รู้จักหรือรู้จักแต่ไม่เข้าใจว่า ทำไมบทประพันธ์ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกชิ้นนี้ถึงถูกเราดูแคลนและก็สั่งแบนนะครับมายาวนานมาก เสียงวิจารณ์เกือบทั้งหมด พุ่งเป้าไปที่เจ้าของบทประพันธ์ต้นทางเลยครับก็คือแหม่มแอนนาลีโอโนเวน เคยได้ยินชื่อไหมครับ ผมว่าหลายท่านอาจจะพอเคยได้ยินชื่อใครก็ไม่เคยได้ยินตามผมมาครับผมจะเล่าให้ฟัง ต้นเรื่องที่แอนนาลีโอโนเวนเนี่ย เขียนและรู้สึกว่ามีคนบอกว่าเขาบิดเบือนเรื่องราวเพื่อเข้าข้างตัวเองยกตัวเองจนเกินงามรวมถึงสร้างเรื่องราวในราชสำนักฝ่ายในที่ผิดเพี้ยนไปจน เกินกว่าที่คนไทยจะรับได้แต่ไม่ว่าเราจะรู้สึกยังไงนะครับเรื่องราวของแอนนา and the King of Siam นั้นก็ส่งต่อความโด่งดังผ่านเวลามายาวนานมากนะครับ จากรุ่นสู่รุ่นจนนับได้ว่าเป็นหลักร้อยกว่าปีก็ให้แล้ว ที่อยากมาเล่าให้ฟังเนี่ยผมอยากให้เราลองมาทำความรู้จักที่มาที่ไปของบทประพันธ์ที่อื้อฉาวชิ้นนี้กันดูสักหน่อยดีไหมครับ ผมจะพยายามนำเสนอข้อมูลที่หลายท่านอาจจะยังไม่รู้ หรือแง่มุมที่เราอาจจะมองไม่เห็น หรือบางทีเราจะตั้งใจมองข้ามไปเลยก็ได้นะครับ เผื่อว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเข้าใจอะไรๆมากขึ้น และไม่แน่นะครับ ผมว่า ด้วยข้อมูลชิ้นนี้เราอาจจะมีทัศนะต่อเรื่องที่บิดเบือนเปลี่ยนไปบ้างก็ได้นะครับ ลองค่อยๆตามผมมากันละกัน ก่อนอื่นเรามารู้จักแอนนาเลโอโนเวนก่อนนะครับแอนนาเลโอโนเวนเนี่ยเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม เทียบแล้วก็ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ที่เมืองอเมดนากา เมืองอเมดนากาเนี่ยอยู่ในอินเดียครับ อยู่ห่างจาก มุมไบหรือว่าบอมเบย์เนี่ย ไปทางตะวันออกราวๆสักเกือบเกือบสามร้อยกิโลเมตรนะครับ พ่อกับแม่ของแอนนาเนี่ยเป็นคนอังกฤษครับ แต่ว่าอาศัยอยู่ในอยู่ในอินเดีย ต้องเข้าใจว่าในช่วงเวลานั้นนะอินเดียเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักรเป็นเครือจักรภพอังกฤษนะครับ เพราะว่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษอยู่นะครับ แอนนาก็เกิดที่อเมริกาเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นลูกของคนอังกฤษ ดังนั้นแอนนาแอนนาเป็นคนเชื้อสายอังกฤษแท้ๆ เพียงแต่ว่าไม่ได้เกิดในอังกฤษนะครับ เกิดในอินเดีย พออายุได้สิบแปดปีก็ แต่งงาน กับเสมียนคนหนึ่งเป็นชาวอังกฤษเหมือนกันครับ ชื่อว่าคุณโทมัสลีออนโอเว่นนะครับ โทมัสลีออนโอเว่นเนี่ยเป็นสามีของแอนนา ซึ่ง ต่อมาเนี่ยแอนนาเนี่ยใช้นามสกุลสามีใช่ไหมครับ ก็เธอก็รวบเอาชื่อกลางก็คือลีออน และก็นามสกุลโอเว่นมารวมกันเป็นนามสกุลเดียว เราก็เรียกว่าลีโอโนเว่นนั่นเองนะครับ แอนนาเนี่ยมีลูกสี่คนครับ แต่ว่าสองคนแรกเนี่ยเสียชีวิตแต่เด็กเลย ก็เหลือแค่ลูกสาวคนโต ชื่อว่าเอวิสนะครับ แล้วก็ลูกชายคนสุดท้องคือลุยส์นะครับ ก่อนที่เธอจะกระเตงลูกตามสามีเนี่ย มาอยู่ที่ปีนัง ปีนังตอนนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอังกฤษในเครือจักรภพเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะครับ แต่อยู่ที่ปีนังได้ไม่นานชีวิตเธอก็ต้องระหกระเหินอีก อันนี้น่าเห็นใจมาก เพราะว่าสามีอ่ะสามีของเธอเสียชีวิตนะครับ ในหลักฐานที่พอจะมีหลักฐานอยู่ก็คือเธอเสียสามีเธอเสียชีวิตด้วยโรคบิด อย่างรุนแรงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็น โรคที่ ชาวต่างชาติโดยเฉพาะคนยุโรป ที่มาอาศัยอยู่ใน เอเชียหรือว่าในเขตที่เป็นอาณานิคมเนี่ยเป็นกันเยอะเพราะว่า ด้วยโภชนาการด้วย สาธารณสุขอนามัยตอนนั้นอาจจะไม่ค่อยถูกโรคกันหน่อย ทำให้สามีของแอนนาเสียชีวิตด้วยโรคบิดนะครับ ครอบครัวก็เริ่มขัดสนเพราะว่าเสาหลักของครอบครัวเนี่ย ไม่อยู่ละ แอนนาก็เลยหาวิธีที่จะใช้ชีวิตอยู่ให้ได้เธอก็เลยย้ายจากปีนังไปที่สิงคโปร์นะครับสิงคโปร์ตอนนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอังกฤษเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นที่ตั้งของ ท่าเรือใหญ่ทางมีทหาร อังกฤษไปประจำการอยู่ที่สิงคโปร์ค่อนข้างค่อนข้างมากนะครับเธอก็ไปดำรงอาชีพด้วยการเป็นครู สอนหนังสือให้กับลูกนายทหารอังกฤษที่ประจำการอยู่ที่นั่นแหละครับ ตอนนั้นแม่ไม้แอนนาเนี่ยเธออายุราวๆสักสามสิบเอ็ดปีนะครับแล้วก็คาดได้ว่าเธอน่าจะมีเสน่ห์แรงไม่เบานะครับเพราะว่า มีบันทึกว่าเกิดคดีความชิงรักหักสวาทแบบวิวาทหึงหวงระหว่างนายทหารยศนายร้อยด้วยกันเองนะครับ แย่งผู้หญิงกันพูดง่ายๆประมาณนั้นถึงขั้นแบบท้าดวลปืนกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย โชคดีที่ผู้บังคับบัญชาตอนนั้นทราบเรื่องแล้วก็ไกล่เกลี่ยจนไม่เกิดเหตุให้ถึงแก่ชีวิต แต่ในบันทึกการสอบสวนคราวนั้นเนี่ยก็ปรากฏ ข้อมูลที่เออแปลกดีก็คือ <coughs> มีบันทึกไว้ว่าแอนนาบอกว่าสามีที่มียศร้อยเอกของเธอ อันนี้ต้องในวงเล็บหน่อยนะครับอ้าวไหนว่าเป็นเสมียนไงเสียชีวิตด้วยการถูกเสือกัด ขณะออกไปล่าเสือกับมหาราชาองค์หนึ่งในอินเดีย เอาละสิฟังดูมันทะแม่งทะแม่งนะครับแต่ว่ามันเป็นบันทึกนี้จริงๆนะครับ พอดีกับในช่วงขณะนั้นนะครับแผ่นดิน สยามซึ่ง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ท่านครองราชย์อยู่เนี่ยท่านทรงกำลังหาครูสอนภาษาอังกฤษให้กับพระราชโอรสและพระราชธิดานะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยการจะจ้างครูจากอังกฤษโดยตรงนะยุ่งยากครับแล้วก็ จะว่าไปก็เสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ท่านก็จึงมีรับสั่ง ก็คือหา ฝากคนนู้นคนนี้ช่วยหาคนหนึ่งในนั้นชื่อนายตันกิมเจงครับตันกิมเจงเนี่ยเป็นคนเชื้อสายจีนเป็นกงสุลของสยามที่มาประจำอยู่ที่สิงคโปร์ ท่านก็เลยฝากตันกิมเจงเนี่ยบอกว่าเป็นธุระจัดหาครูภาษาอังกฤษให้สักคนหนึ่ง แล้วก็ว่ากันว่านายตันกิมเจงก็ได้รับคำแนะนำจากมิสเตอร์อดัมสัน มิสเตอร์อดัมสันเนี่ยเป็นผู้จัดการบริษัทบอร์เนียวที่สิงคโปร์นะครับ ก็แนะนำว่าเนี่ยมีครูแหม่มภาษาอังกฤษที่มีความเหมาะสมอยู่คนนึง เป็นไปได้ว่าคนในพื้นที่ก็อยากจะให้ครูแม่ไม้เนี่ยเจ้าเสน่ห์คนนี้ออกจากพื้นที่สักทีเพื่อลดความขัดแย้งของนายทหารที่นั่น นั่นก็เลยเป็นที่มาของการที่ราชสำนักสยามในตอนนั้นได้มีครูแหม่มสอนภาษาอังกฤษคนใหม่ที่ชื่อว่าแอนนาเลโอโนเวนเนี่ยแหละครับ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า แอนนาเลโอโนเวนก็ส่งลูกสาว ก็คือเอวิสเนี่ยไปเข้าเรียนที่อังกฤษ ซึ่งตอนนั้นเป็นวัยรุ่นแล้วล่ะครับก่อนจะเดินทางพร้อมด้วยลูกชายก็คือหลุยส์ มาถึงกรุงเทพโดยเรือกลไฟที่ชื่อว่าเรือเจ้าพระยา เพื่อมารับหน้าที่ในตำแหน่งพระอาจารย์นะครับที่จะสอนภาษาอังกฤษและก็วิทยาศาสตร์เบื้องต้น รวมถึงขนบธรรมเนียมตะวันตกวรรณคดีอังกฤษก็ได้แต่ รัชกาลที่สี่ท่านบอกว่าไม่ต้องสอนศาสนาคริสต์นี่เป็นเงื่อนไข นะครับตอนนั้นเธอได้รับเงินเดือนค่าจ้างเดือนละหนึ่งร้อยเหรียญสิงคโปร์ ก็ราวๆสามร้อยบาทต่อเดือนซึ่งเทียบค่าเงินกับยุคสมัยแล้วโหนับว่า รายได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็พร้อมบ้านพักที่สร้างด้วยปูนแบบฝรั่งอันนี้เป็นเงื่อนไขที่เธอขอไว้ตั้งอยู่นอกเขตพระบรมมหาราชวัง การสอนของเธอเนี่ยเธอสอนสองผลัดครับผลัดเช้าเนี่ยสอนพระราชโอรสและก็พระราชธิดาส่วนผลัดบ่ายเนี่ยสอนเจ้าจอมมารดารวมถึง เจ้าจอมที่ยังสาว ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ หลังจากแอนนาสอนอยู่ ทั้งหมด สี่ปีหกเดือนนะครับ ก็กราบบังคมทูลต่อรัชกาลที่สี่เพื่อขอลาพักร้อนเป็นเวลาหกเดือน พักร้อนแต่ก่อนนานนะครับเหตุผลคือมันเดินทางยากครับใช้เวลาในการเดินทางแล้วแต่ก่อนไม่มีเครื่องบินเดินทางทางเรือเท่านั้นเพราะนั้นการเดินทางแอนนาตั้งใจจะกลับไปหาลูกสาวแล้วก็ไปส่งลูกชายเรียนที่อังกฤษไงครับก็เลยขอลาพักร้อนหกเดือน ซึ่งก็ได้รับพระบรมราชานุญาตให้พักร้อนได้ เธอก็เลยเดินทางไปส่งลูกชายก็คือหลุยส์เพื่อเข้าโรงเรียนประจำที่ที่เกาะอังกฤษแต่ว่าเป็นที่ไอร์แลนด์นะครับ เมื่อส่งลูกเสร็จแล้วเธอก็เดินทางต่อไปหาลูกสาวคือเอวิส ซึ่งตอนนั้นน่ะลูกสาวของเธอเติบโตมีครอบครัวแล้ว แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์กครับ ก็เลยเธอก็เลยเลยจากอังกฤษไปหาลูกสาวที่นิวยอร์กนะครับ ระหว่างที่แอนนาอยู่ที่นิวยอร์กนั่นเองครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ก็ทรงเสด็จสวรรคต และก็ผลัดแผ่นดินใหม่ นั่นทำให้เธอไม่ได้เดินทางกลับมารับหน้าที่พระอาจารย์ในราชสำนักอีกเลยครับ ก็โดยอาศัยอยู่ที่นิวยอร์กต่อไปนั่นแหละ ชีวิตในนิวยอร์กของแหม่มแอนนาเนี่ยไม่สวยหรูสุขสบายเหมือนในราชสำนักสยามหรอกครับเพราะว่า ไม่ได้มีงานทำแล้วก็เธอก็กลับเริ่มจะขัดสนอีกครั้ง อาชีพสอนภาษาอังกฤษที่ที่สอนที่เมืองไทยนี่ก็ทำไม่ได้เพราะไม่สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้ที่นั่นเพราะว่าที่นั่นเขาใช้ภาษาอังกฤษกันอยู่แล้วนะครับ อย่างที่นิวยอร์กเนี่ยเพราะฉะนั้นเธอก็เลย เปลี่ยนอาชีพหาอาชีพใหม่หนึ่งในอาชีพที่เธอเริ่มทำก็เลยคืออาชีพนักเขียน เธอเอาประสบการณ์การใช้ชีวิตในสยามนะครับ มาเขียนเป็นตอนๆลงในนิตยสารรายเดือนที่ชื่อว่า Atlantic Monthly Atlantic Monthly เนี่ยเป็นหนังสือนิตยสารรายเดือนและแอนนาก็เอาเรื่องในสยามเนี่ยครับมาเขียนใช้ชื่อเรื่องว่า The Favorite of the Harem เรื่องราวในราชสำนักสยามที่ห่างไกลนั้นน่าสนใจไม่น้อยครับเพราะว่าเทียบได้แล้วผมอยากให้ทุกคนนึกภาพว่า ราชสำนักสยามในสายตาคนตะวันตกครั้งนั้นเนี่ยเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมันเหมือนเมืองลับแลเลยครับมันเป็น เป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้ได้ง่ายๆเพราะนั้นเรื่องเล่าจากคนที่อยู่ในราชสำนัก ประเทศที่ห่างไกลอย่างนั้นมาก่อนมันก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับ ดังนั้นเรื่องราวนี้ขายได้ครับ ทำให้มีคนติดตามเรื่องราวของเธอเล่าเนี่ยพอสมควรทีเดียวครับจนในที่สุดเนี่ยก็มีสำนักพิมพ์มาชวน ให้เธอนำมารวมเป็นเล่มครับเพราะว่าเฮ้ยเรื่องมันขายได้เนาะ เธอก็เลยรวมเล่มเอา เรื่องที่เป็นตอนๆที่เขียนลงใน Atlantic Monthly เนี่ย มารวมเป็นเล่มนะครับตั้งชื่อว่า The English Governess at the Siamese Court ออกวางจำหน่ายพิมพ์จำหน่ายครั้งแรกเนี่ยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม นะครับ ก็ราวต้นแผ่นดินรัชกาลที่ห้านะครับ The English Governess and the Siamese Court เนี่ยสร้างชื่อเสียงและก็รายได้ให้กับแหม่มแอนนามากเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวระหว่างพระอาจารย์อย่างเธอเนี่ยกับกษัตริย์แห่งสยามคือรัชกาลที่สี่ ก็ดูน่าสนใจครับ ฝรั่งสนใจมากเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เล่มแรกขายได้ มันก็เลยเกิดเล่มต่อมาครับ จากนั้นอีกสามปีแหม่มแอนนาก็เขียนหนังสืออีกเล่มหนึ่ง จริงๆแล้วเธอก็เป็นนักเขียนนะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนหนังสือก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ แต่เธอเขียนอีกเล่มหนึ่งสามปีถัดมาว่าด้วยเรื่องในเขตพระราชฐานชั้นในเลย เป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้เห็นได้เลยครับ นอกจากคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ฝ่ายในเท่านั้น ซึ่งความเป็นผู้หญิงของเธอเนี่ยทำให้เธอสามารถเข้าออกฝ่ายในและเป็นการเป็นพระอาจารย์ ซึ่งสอนทั้ง พระราชโอรส พระราชธิดาและเจ้าจอมฝ่ายในเนี่ยทำให้เธอสามารถเข้านอกออกในได้ และเธอก็เอาเรื่องเหล่านั้นมาเขียน เธอเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของกษัตริย์อย่างรัชกาลที่สี่ กับบรรดาเจ้าจอมนางห้ามทั้งหลาย รวมไปถึงเรื่องที่เขาเรียกว่าเรื่องกอสซิปหรือเรื่องซุบซิบ ในราชสำนักสยามครับ เธอตั้งชื่อหนังสือเล่มที่สองนี้ว่า The Romance of the Harem ออกวางจำหน่ายเนี่ยเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก นะครับ และก็ได้รับความนิยมขายดีเช่นเคยครับ แอนนาก็มีรายได้จากการเป็นนักเขียนอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ เธอใช้ชีวิตอยู่ในนิวยอร์กได้ สิบ ปีครับ หลังจากนั้นเธอก็ย้ายตามครอบครัวของลูกสาวก็คือเอวิสเนี่ยไปอยู่ที่เมืองฮาลิแฟกซ์ในแคนาดา ก่อนจะย้ายไปที่มอนทรีออล และเธอก็ใช้ชีวิตอยู่ที่มอนทรีออลจนเสียชีวิต เมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เธออายุได้ แปดสิบสาม ปีครับ จบแล้วครับแอนนา เล่ามาถึงตรงนี้ยังไม่เห็นมีตรงไหนที่พูดถึงแอนนา and the King of Siam เลยสักนิดนะครับ จนแหม่มแอนนาแกตายแล้วล่ะครับ ก็ยังไม่เห็นจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันตรงไหนเลย และที่ใครๆพากันวิจารณ์กันเปล่าๆถึงความแหม่มแอนนาอย่างโน้นอย่างเงี้ยนี่มันยังไงกันครับ มันเริ่มตรงนี้ครับ ผมจะเล่าให้ฟังต่อ หลังจากแหม่มแอนนาเนี่ยตายไปได้เกือบ สามสิบ ปีครับ สามสิบ ปีนะครับ มีนักเขียนชาวอเมริกันคนหนึ่ง แกชื่อว่ามาร์กาเร็ตแลงดอน แต่ก็ไปอ่านหนังสือสองเล่มของแอนนาเนี่ยครับ คือ The English Governess and at the Siamese Court และ The Romance of the Harem มาเป็นสารตั้งต้น แกก็เอาสองเล่มนี้มารวมกัน แล้วก็ดัดแปลงแต่งเติม เขียนเป็นนิยาย อ่า อันนี้เป็นนิยายนะครับ เป็นนิยายที่ทุกคนในโลกที่รู้จักกันในชื่อ Anna and the King of Siam และก็วางจำหน่ายเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ ถ้าเทียบในแผ่นดินแล้วก็คือแผ่นดินของรัชกาลที่แปด นะครับ Anna and the King of Siam เนี่ยเป็นหนังสือที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยครับทีนี้ มันถูกแปลไปหลายภาษามากครับ แล้วก็ขายได้นับล้านเล่มเลยทั่วโลก สร้างรายได้และก็ชื่อเสียงให้กับมาร์กาเร็ตแลงดอนมากมายเลยครับ แต่ Anna and the King of Siam ถูกวิจารณ์อย่างหนักถึงความมั่วความบิดเบือนจนกระทบความรู้สึกของคนไทยในวงกว้าง นะครับ แต่มันไม่จบแค่นั้นครับ ด้วยความโด่งดังนี่เองนะครับสองปีหลังจากหนังสือนี้วางจำหน่ายคือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า twentieth Century Fox ก็ทนความโด่งดังของหนังสือไม่ไหวครับ จนในที่สุดก็สร้างภาพยนตร์ชื่อเดียวกับหนังสือคือ Anna and the King of Siam ออกฉายทั่วโลกครับ เริ่มฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยมี Rex Harrison แสดงเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ นะครับและไอรีนดันแสดงเป็นแหม่มแอนนานะครับ ขณะนั้นเนี่ยหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชและหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสมัยนั้นนะครับได้ทำหนังสือชี้แจง และก็ทักท้วงข้อมูลพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผ่านไปทางรัฐบาลสหรัฐอเมริกาครับ แย้งแล้วครับแต่ก็ทำได้แค่นั้นเพราะว่าเขาไม่สนครับ แต่จะด้วยเหตุอันใดก็ไม่แน่ชัดนะครับในที่สุดคนไทยเนี่ยก็ได้ดูหนังเรื่องนั้นนะครับเรื่อง Anna and the King of Siam ในปีถัดมาครับ เพราะว่าถูกนำเข้ามาฉาย ที่โรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมกรุง เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แน่นอนครับมีเสียงวิจารณ์กันหนาหูถึงความไม่เหมาะสมและก็ข้อบิดเบือน โดยคนที่ตกเป็นเป้าก็คือ แหม่มแอนนาที่ปรากฏอยู่ในท้องเรื่องเลี่ยงไม่ได้นะครับ ตอนนี้มาร์กาเร็ตแลงดอนดูเหมือนลอยตัวไม่เกี่ยวยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ทั้งที่เป็นคนเขียนแท้ๆยังไม่พอครับจากภาพยนตร์ก็ไปถึงละครเวที ละครบรอดเวย์นะครับก็นำหนังสือ Anna and the King of Siam ไปดัดแปลงมาเป็นบทละคร นะครับตั้งชื่อเรื่องว่า The King and I แล้วก็เริ่มเปิดการแสดงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่โรงละครเซนต์เจมส์ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะครับโดยมีนักแสดงคือยูล บรินเนอร์แสดงเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ และก็เกอร์ทรูด ลอเรนซ์แสดงเป็นแหม่มแอนนาครับ ละครบรอดเวย์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จ สุดยอดนะครับประสบความสำเร็จอย่างมากทีเดียวและก็สร้างสร้างชื่อเสียงให้กับยูล บรินเนอร์แบบสุดๆเลยครับ โดยมีการมีรอบการแสดงทั้งหมดถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก รอบครับโอ้โห ห้าปีต่อมาครับไม่พอครับ twentieth Century Fox ก็ตัดสินใจสร้างภาพยนตร์ ซึ่งใช้ชื่อเดียวกับละครบรอดเวย์ครับคือ The King and I เหมือนกับเอา Anna and the King of Siam มารีเมคใหม่นั่นแหละครับ โดยยึดรูปแบบจากละครบรอดเวย์เป็นหลัก โดยมียูล บรินเนอร์ พระเอกในละครบรอดเวย์นั่นแหละครับมาแสดงในภาพยนตร์ด้วยเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่และก็มีเดบราเคอร์มาแสดงเป็นแหม่มแอนนา อันนี้ออกฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พศ สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบเก้า และภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จสุดๆครับ ได้รับรางวัลออสการ์ถึง ห้า สาขาครับ คือสาขานักแสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยมก็คือยูล บรินเนอร์ในบทของรัชกาลที่สี่ สาขากำกับศิลป์ยอดเยี่ยม สาขาเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม สาขาดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และสาขาบันทึกเสียงยอดเยี่ยมครับ ไม่เบาเลยนะครับ ห้า รางวัลออสการ์ มีการทดลองที่จะเอา The King and I มาฉายที่โรงภาพยนตร์นะครับ <coughs> แล้วก็เอามาฉายที่โรงภาพยนตร์เฉลิมเขต และผ่านการพิจารณาจากแผนกพิจารณาภาพยนตร์ของกองทะเบียนกรมตำรวจนะครับ เมื่อเดือนเมื่อเดือนตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่ฉายได้แป๊บเดียวก็ต้องยุติลงครับ เมื่อไม่ได้รับอนุญาตให้ฉายตามคำสั่งของจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าภาพยนตร์เนี่ยนำเสนอเนื้อหาที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกษัตริย์ไทย จากตัวหนังสือสู่ละครเวทีและภาพยนตร์เนี่ยต่อมาเมื่อเทคโนโลยีโทรทัศน์เริ่มทันสมัยและเติบโต Columbia Broadcasting System หรือที่เรารู้จักกันในตัวย่อว่า ซี บี เอส เนี่ย ก็สร้างละครโทรทัศน์ หรือซิทคอมเนี่ยครับ เรื่อง Anna and the King ออกฉายทางโทรทัศน์นะครับ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยา ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาปี พศสองพันห้าร้อยสิบห้า โดยมียูล บรินเนอร์คนเดิมเนี่ยแหละครับ ซึ่งตอนนั้นแกก็อายุเยอะมากแล้วนะครับ แสดงเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ แล้วก็สมันธาเอ็ดการ์แสดงเป็นแหม่มแอนนาครับ แน่นอนครับที่มันยังได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเช่นเคยนะครับ ยังครับยังไม่พอนะครับ เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ไม่กี่ปีมานี่เองครับ Warner Brothers Animation ก็สร้างภาพยนตร์การ์ตูนครับ เรื่อง The King and I ออกฉายเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ มีมาร์ตินวิทโนวิกให้เสียงพากย์เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ คือต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยคุณลุงยูบรินเนอร์เนี่ยแกเสียชีวิตไปหลายปีแล้วครับ ไม่งั้นเสียงพากย์เสียงนี้จะเป็นคนอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากแกนะครับ แล้วก็มีมิรันดาริชาร์ดสันให้เสียงเป็นแหม่มแอนนา เป็นหนังการ์ตูนก็ได้ด้วยนะครับ เป็นเล่นไปนะครับ แต่ภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนี้ไม่ประสบความสำเร็จครับ เรียกว่าเจ๊งก็ได้ครับ แล้วก็ถูกห้ามฉายในประเทศไทยเช่นเคย เนื่องจากรัฐบาลไทยเห็นว่าภาพยนตร์มีเนื้อหาบางส่วนที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ครับ แต่ในปีเดียวกันนั้นเองครับ twentieth Century Fox เจ้าเดิมก็ลงมือ รีเมคสร้างภาพยนตร์เรื่อง Anna and the King อีกครั้งครับ คราวนี้เป็นเรื่องเป็นราวมาก เพราะว่ามีความพยายามที่จะขออนุญาตรัฐบาลไทยอย่างเป็นเรื่องเป็นราวครับ โดยมุ่งหวังจะให้เข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยได้อย่างจริงจังสักที เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมาถ่ายเมืองไทยเลยนะครับ ถ่ายในสตูดิโอจัดอะไรก็ Art Direction องค์ประกอบศิลป์บางอย่างก็ดูจะมั่วๆไปหน่อย แต่ตอนนั้นก็ขออนุญาต หวังว่าจะได้เข้ามาถ่ายทำในเมืองไทยใช้สถานที่ที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์นะครับ แต่ว่าก็โดยเนื้อหาที่เกินยอมรับได้และผู้สร้างก็ยืนยันนะครับที่จะสร้างจากบทประพันธ์ต้นฉบับ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะครับ สุดท้ายมันก็ตกลงกันไม่ได้ครับยอมรับไม่ได้ จนความพยายามนั้นก็ไม่เป็นผล ทำให้กองถ่ายเรื่อง Anna and the King เมื่อเมื่อครั้งนั้นต้องย้ายไปปักหลักถ่ายทำกันที่ประเทศมาเลเซียกันทั้งเรื่องครับ ภาพยนตร์ Anna and the King เวอร์ชันที่ว่านี้นะครับมีโจเหวินฟ้าแสดงเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ และก็โจดี้ฟอสเตอร์แสดงเป็นแหม่มแอนนา และจะว่าไปแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็นับเป็นเวอร์ชันที่มีความถูกต้องในแง่ของรายละเอียดเสื้อผ้าศิลปะสถาปัตยกรรมและองค์ประกอบอื่นๆมากที่สุดเลยครับเท่าที่เคยสร้างกันมา เพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญชาวไทยหลายคน ที่ร่วมเป็นทีมงานผลิตภาพยนตร์เรื่องนี้ นะครับหนึ่งนั้นผมเคยเห็นว่ามีอาจารย์เผ่าทองทองเจือด้วยนะ ท่านอาจารย์เผ่าทองก็เป็นหนึ่งในทีมงานด้วยนะครับ หรืออย่างน้อยๆเนี่ย เราก็ได้เห็นตัวละครเอกของเรื่อง เป็นชาวเอเชียจริงๆสักทีครับก่อนหน้านี้เป็นแต่ฝรั่งครั้งนี้เป็นชาวเอเชียคือโจหวนฟะนะครับ Anna and the King เรื่องนี้ได้ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับแล้วก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สองสาขานะครับคือสาขากำกับศิลป์ยอดเยี่ยมและสาขาเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมนะครับแต่ก็เป็นแค่โนมินีนะครับไม่ได้รับรางวัลอะไร และแน่นอนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถูกห้ามฉายในประเทศไทย เนื่องจากภาพยนตร์มีเนื้อหาที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ตามเคยครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย เราคงหาดูภาพยนตร์เรื่อง Anna and the King ได้ไม่ยากแล้วนะครับ มั่นใจว่าหลายท่านคงมีโอกาสได้ดูกันไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็ ดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะครับและความโด่งดังของบทประพันธ์นี้ก็ยังทำให้ ละครเวทีเรื่องนี้ ยังกลับมาเปิดการแสดงอยู่อย่างสม่ำเสมอครับ ล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบห้า ก็ไม่กี่ปีมานี้เองนะครับเคนวาตานาเบ้ นักแสดงชาวญี่ปุ่น ก็คว้ารางวัลไปจากการแสดงละครเวทีเรื่องนี้ครับใครนึกหน้าพี่เคนวาตานาเบ้ไม่ออกก็นึกถึงภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง The Last Samurai ก็ได้ครับคนที่เล่นเป็น หัวหน้าซามูไรที่เล่นคู่กับทอมครูซนั่นแหละครับเคนวาตานาเบ้ มาถึงตรงนี้เนี่ย แอนนาเลโอโนเวนเนี่ยอาจจะเป็นต้นเรื่องของ Anna and the King of Siam ก็จริงนะครับ เธอได้ใช้ชีวิตอยู่ในราชสำนักจริงๆครับ มีโอกาสได้มองเห็นความเป็นไปด้วยสองตาตัวเองจริงๆและก็ถ่ายทอดปรุงแต่งเพื่อหาเลี้ยงชีพ จนเรื่องราวในราชสำนักสยามของเธอเนี่ยมีคนรับรู้ออกไปในวงกว้าง แต่แอนนาเนี่ยตายไปก่อนที่นักเขียนอเมริกันอย่างมาร์กาเร็ตแลงดอนจะเอาหนังสือทั้งสองเล่มของเธอมาปูยี่ปูยำรวมกัน ใส่สีตีไข่เข้าไปจนเป็นนิยายนะครับ และก็ขายให้คนทั้งโลกได้อ่านเอาสนุกสนาน ทั้งที่ตัวของมาร์กาเร็ตแลงดอนนั้นไม่เคยรู้จักราชสำนักสยามด้วยตาตัวเองเลยก็ตามครับ มันพัฒนาไปไกลจนเกินกว่าที่แหม่มแอนนาจะคิดฝันเอาไว้แน่ๆครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าแหม่มแอนนาได้อ่านหนังสือ Anna and the King of Siam ของมาร์กาเร็ตแลงดอนแล้ว เธอจะคิดว่ายังไง เธอจะรู้สึกยังไง นะครับ หนังสือทั้งสองเล่มของแอนนาเลโอโนเวนเนี่ยที่เขียนเป็นต้นทางของ Anna and the King of Siam เนี่ยครับ The English Governess at the Siamese Court และก็ The Romance of the Harem เนี่ย มีหนังสือเล่มหลังของเธอคือ The Romance of the Harem เนี่ยที่เขียนไว้เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยถูกแปลเป็นภาษาไทยนะครับ โดยอาจารย์อบชัยวสุ และก็พิมพ์จำหน่ายในประเทศไทยมาหลายครั้งทีเดียวนะครับ ล่าสุดเนี่ยชื่อเรื่องเป็นภาษาไทยว่านิยายรักในราชสำนักฝ่ายใน นะครับสำนักพิมพ์ Chime Publishing House พิมพ์เอาไว้ ใครสนใจก็ลองหาอ่านดูได้นะครับ เอาละครับ วันนี้ผมเล่าเรื่อง Anna and the King of Siam และก็เล่าเรื่องของแหม่มแอนนาเลียวโนเวนมามาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านทางพอดแคสต์ของคนติดเล่านะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ลองติดตามกันดูนะครับ เราจะมีเรื่องราวแบบนี้แหละครับ มาเล่าสู่กันฟัง เรื่องราวที่อยู่ในเรื่องในเรื่องเล่าต่างๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่อุตส่าห์เสียสละเวลาฟังนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในช่อง YouTube และพบกันครั้งต่อไป สวัสดีครับ